สวัสดีครับ ทุกคนรู้จักกองทุนสวัสดิการชุมชนกันไหมครับ
รู้จักค่ะ รู้จักค่ะ
รู้จักจ้า
ค่ะ รู้จัก
กองทุนที่เป็นมากกว่ากองทุน เพราะนี่คือกองทุนวันละบาทที่สามารถช่วยเหลือคนในชุมชนได้อย่างแท้จริง ตั้งแต่ต้นจนจบ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลนาข่า อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามครับ
ครับ อันนี้การที่ได้ก่อตั้งของกองทุนนะครับ สวัสดิการชุมชนตำบลนาข่า ก็สืบเนื่องจากในส่วนภาครัฐนะครับ มีนโยบายที่มาเสนอต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือ อบต. ว่าต้องการจัดตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชนในตำบลแต่ละตำบลบ่ครับ เมื่อท่านนายกได้รับหนังสือมาแล้วก็เลยประชุมสมาชิกหรือประชุมของสมาชิก อบต. เจ้าหน้าที่ในภาคส่วนต่างๆ ได้มาหารือกันว่า อ่านข้อบังคับและระเบียบเรียบร้อยแล้วก็เลยจัดตั้งมา ตกลงว่าสิจัดตั้งของกองทุนขึ้นตั้งแต่ปี 2552
ภาครัฐที่ดูแลกับกองทุนสวัสดิการ ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลก็จะมีโครงการในเรื่องของการจัดเงินอุดหนุนเงินสมทบให้กับกองทุน อาจจะมากน้อยแต่ละ อบต. ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าก็ถือว่าเป็นท้องที่ท้องถิ่นที่ให้ความสำคัญกับกองทุน แล้วก็อีกหน่วยงานหนึ่งก็คือหน่วยงาน พอช. ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เงินสนับสนุนกับทุกกองทุน กองทุนไหนที่มีสมาชิกเยอะก็ได้รับเยอะ กองทุนไหนที่มีสมาชิกน้อยก็ได้รับน้อย นั่นหมายถึงว่าเขาดูแลให้ทั่วหน้า อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดดีของกองทุนนะคะ
ตามระเบียบที่ได้มาจากส่วนกลาง คือมาจากที่เพิ่นมาเสนอให้เฮาว่าแต่ละ อบต. สิเฮ็ดบ่
มีเจ็บป่วย
บัดทีนี้เพิ่นเลย บัดพอเพิ่นอ่านเบิ่งแล้วนี่ ระเบียบนั่นนี่คือบ่ทันได้แก้ก่อน อันนี้คือข้อผิดพลาด ถ้าจริงๆ แล้วพอเฮาอ่านปั๊บแล้ว อันที่เพิ่นเอามาให้นี่คือเพิ่นสำเร็จแล้วแหม คือเพิ่นเฮ็ดสำเร็จแล้ว เพิ่นตั้งตุ๊กตาไว้ให้มันถืกแล้วว่าเฮาต้องจ่ายไอ้ผู้นอนโรงพยาบาลเท่านั้นเท่านี้ จ่ายเบี้ยเท่านั้นเท่านี้ แล้วทีนี้มันสิมีฮอดเฮาจ่าย
เสียชีวิต
เออ เฮาจ่าย บอกว่าเฮาจ่ายที่เฮาครบ เข้าเป็นสมาชิกครบ 15 ปี แล้วเฮาสิได้เงิน 300 200 500 ประมาณเนี้ย ซึ่งมื้อนั้นเฮาบ่ทันตัดออก บัดทีนี้เฮามาเชิญสมาชิกเข้ามาประชุมกันว่าผู้ใดที่มาเฮ็ดแล้ว ในระเบียบนั้น พอเฮาจ่ายเพิ่นไปแล้ว เพิ่นสิมาอ่านตามระเบียบ แต่ว่าระเบียบข้อบังคับเพิ่นบอกว่าแก้ไขได้ ไปเรื่อยๆแต่ว่าการแก้ไขต้องประชุมใหญ่ ต้องประชุมใหญ่ประจำปีถึงสิแก้ไขได้ว่าให้สมาชิกว่าตัวนี้สมควรแก้เพราะว่ากองทุนเราสิไปบ่ได้
แล้วก็ประทับใจในการดูแลเราในเรื่องค่ารักษา นอนโรงพยาบาล โดยที่ว่าเราไม่มีเงิน แต่เราก็สามารถใช้สวัสดิการตรงนี้ได้ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไร
ดีบ่ครับแม่ว่ากองทุน
ก็ดีอยู่กองทุนเพิ่นน่ะ
จ่ายบ่หลายเนาะ
อืม
มื้อละบาท
อืม
แม่จ่ายเป็นปีเที่ยเดียววันละบาทบ่ครับมันเป็นจั่งใด
นอนโรงพยาบาลแม่นบ่นอนโรงพยาบาลก็ได้ใช้ได้เบิก ได้เบิกทุกคนล่ะไทเฮียนสิเฮ็ดน่ะได้เบิกนอนโรงพยาบาล
ดีบ่ครับประทับใจบ่ครับ
ประทับใจอยู่คันให้หลายกว่านี้แฮ่งดี <laughs> คันให้หลายกว่านี้แฮ่งดี